สวัสดีครับ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะมาเจาะลึกกรอบความคิดที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับการบริหารความเสี่ยงในการลงทุนกัน ซึ่งเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากเนื้อหาใน Bitcoin Talk ของทาง chalo.com ครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้กันเลย เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเงินที่เราอุตส่าห์เก็บออมไว้วันนี้เนี่ย พอข้ามไปอีกวัน เอ๊ะทำไมมูลค่ามันน้อยลง เหมือนกับว่าของมันแพงขึ้นทุกวันๆเลย
ความรู้สึกแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองนะครับ แต่มันคือปัญหาพื้นฐานจริง ๆ ของสิ่งที่แหล่งข้อมูลของเราเรียกว่า Unsound Money หรือถ้าจะเรียกง่ายๆ ก็คือเงินที่ไม่มั่นคงนั่นเอง
ลองนึกภาพตามนะครับว่าเงินออมของเราเนี่ยมันเหมือนก้อนสไลม์น่ารักน่ารักก้อนหนึ่งที่กำลังค่อยๆละลายหายไปช้าๆเนี่ยแหละครับ คือภาพแทนของเงินในระบบที่มูลค่ามันลดลงเรื่อยๆ จากสิ่งที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อ
ในทางตรงกันข้าม แหล่งข้อมูลเขาก็เปรียบเทียบกับสิ่งที่เรียกว่า Sound Money นะครับ ซึ่งมันจะมั่นคงแข็งแกร่งเหมือนก้อนอิฐเลย ซึ่งไอ้แรงกดดันจากเงินที่ไม่มั่นคงหรือ Unsound Money นี่แหละครับ ที่มันบีบให้หลาย ๆ คนต้องกระโจนเข้าไปเสี่ยงแบบหนักมาก ๆ เพียงเพื่อจะพยายามรักษาความมั่งคั่งของตัวเองเอาไว้ให้ได้
แล้วไอ้แรงกดดันที่ว่าเนี่ยมันก็มักจะนำไปสู่ความผิดพลาดที่เจอกันบ่อยมาก ๆ เลยนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่อันตรายสุด ๆ ในแนวทางการลงทุน
คือหลายคนกำลังสร้างโครงสร้างทางการเงินแบบกลับหัวกลับหางเลยครับ เริ่มจากเอาสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดนั่นแหละ ไปวางไว้เป็นฐานราก
นี่แหละครับคือภาพของปิรามิดกลับหัว มันดูง่อนแง่นมากๆ แล้วก็แทบจะพูดได้เลยว่ารอวันล้มครืนลงมา ซึ่งถ้ามันล้มเมื่อไหร่ มันก็จะกวาดทุกสิ่งทุกอย่างไปจนไม่เหลืออะไรเลย แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเมื่อคนเราไม่มีฐานเงินออมที่แข็งแรงพอครับ มันเลยบีบให้ต้องวิ่งไล่ล่าหาผลตอบแทนสูงๆ อย่างเอาเป็นเอาตาย ตั้งแต่ก้าวแรกเลย
แล้ววิธีสร้างที่มันถูกต้องล่ะคืออะไร ก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ ก็คือการสร้างจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ด้วยฐานที่มันมั่นคงและปลอดภัยที่สุด
โอเคครับ ชั้นแรกเลยนะ ชั้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การออมหรือ saving ครับ ส่วนนี้เนี่ยควรจะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของปิรามิดเลยนะ เหมือนเป็นฐานรากของบ้านเลยครับ โดยเงินส่วนนี้ควรจะเก็บไว้ในสินทรัพย์ที่มันถูกออกแบบมาเพื่อรักษามูลค่าจริง ๆ ในระยะยาว
เพราะถ้าไม่มีฐานที่มั่นคงแข็งแรงแบบนี้แล้วเนี่ย โครงสร้างอะไรก็ตามที่สร้างขึ้นมาข้างบน มันก็จะตกอยู่ในความเสี่ยงทันทีเลยครับ
ทีนี้พอฐานรากของเรามั่นคงแล้ว เราก็ค่อยๆ เริ่มไต่ระดับปิรามิดขึ้นไปได้ครับ โดยจะต้องจัดสรรเงินทุนไปยังชั้นที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น อย่างระมัดระวังมากๆ ปิรามิดนี้จะถูกสร้างจาก 4 ชั้นที่แตกต่างกันนะครับ ไล่จากฐานล่างสุดเลยก็คือ saving หรือการออมเพื่อรักษาความมั่งคั่งของเราไว้ ขยับขึ้นมาก็เป็น investment หรือการลงทุนเพื่อการเติบโตแบบมั่นคงในระยะยาว ชั้นถัดไปคือ speculation หรือการเก็งกำไร อันนี้จะเสี่ยงสูงขึ้นเพื่อหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้น และบนยอดสุดเลยครับ คือ gambling หรือการเสี่ยงโชค ซึ่งควรจะเป็นส่วนที่เล็กที่สุด ด้วยเงินที่เราพูดได้เต็มปากว่า พร้อมเสีย
หัวใจสำคัญของมันก็คือ เงินทุนจะต้องไหลจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ จากฐานการออมของเรานี่แหละ เราจะเป็นคนตัดสินใจเอง ว่าจะยอมเอาเงินออมกี่เปอร์เซ็นต์ไปเสี่ยงในชั้นที่สูงขึ้น ไม่ใช่ทำกลับกันเด็ดขาด
โครงสร้างแบบนี้นะครับ มันจะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า ต่อให้การเดิมพันที่เสี่ยงๆของเรามันจะไม่เป็นไปตามคาดหรือล้มเหลว แต่เงินออมที่เป็นหัวใจหลักของเราจะยังคงอยู่ครบถ้วนปลอดภัยดี
เรื่องนี้แหละครับที่นำเราไปสู่ปรัชญาหลักที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปิรามิด ซึ่งมันจะเปลี่ยนเป้าหมายทั้งหมดของการลงทุนไปเลย
แหล่งข้อมูลของเราพูดไว้อย่างเฉียบคมมากเลยครับว่า หน้าที่ของเราคือการตัดแต่งกิ่งที่ไม่ดี เดี๋ยวผลกำไรมันจะงอกขึ้นมาเอง นี่มันคือแนวคิดแบบชาวสวนเลยนะ คือมุ่งไปที่การจัดการความเสี่ยงขาลง ตัดส่วนที่ไม่ดีทิ้งไป แล้วปล่อยให้ส่วนที่มันทำกำไรได้เติบโตของมันไปเอง
ใช่เลยครับ เราไม่สามารถไปบังคับการเติบโตได้หรอก แต่เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อให้เกิดการเติบโตได้ ด้วยการบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ
หลักการนี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้ผ่านเทคนิคที่เรียกว่า Position Sizing ครับ ซึ่งมันเป็นการพลิกมุมมองการลงทุนแบบเดิมๆ ไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือแทนที่จะตั้งคำถามว่า โอ้โห จะทำเงินล้านได้ยังไง ลองเปลี่ยนคำถามใหม่หมดเลยครับคำถามที่มันดีกว่าและมีประสิทธิภาพกว่าก็คือ เอาละ ในการเทรดครั้งนี้เนี่ย ถ้าเราพลาด ถ้าเราคิดผิด เรายอมเสียได้มากที่สุดเท่าไหร่ เห็นไหมครับ โฟกัสมันเปลี่ยนไปเลย
แนวทางที่มีวินัยแบบนี้แหละครับ อย่างเช่นกฎง่ายๆว่าเสี่ยงไม่เกิน 1%ของเงินทุนในแต่ละครั้ง มันจะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าจะไม่มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มาทำลายพอร์ตทั้งหมดของเราได้ ซึ่งมันจะทำให้เราอยู่รอดในเกมได้นานพอที่จะประสบความสำเร็จในที่สุด เพราะฉะนั้นครับ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ลองกลับไปมองโครงสร้างทางการเงินของตัวเองดูนะครับว่า ตอนนี้มันเป็นปิรามิดที่มั่นคง ที่สร้างอยู่บนฐานที่แข็งแกร่ง หรือมันเป็นปิรามิดกลับหัวที่โยกไปโยกมาและสร้างขึ้นจากแค่ความหวัง เพราะคำตอบของคำถามนี้อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยก็ได้ครับ